สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายอแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 เช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับ เป็นเสื้อเชียงใหม่ 106 นะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนก็ต้องพูดถึง เรื่องราวเกี่ยวข้องกับวง CGM48 นะครับ แล้วก็ เชียงใหม่ 106 แบบนี้เนี่ย ผมว่าทุกคนน่าจะนึกถึงน้องคนนี้อย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าน้องก็เป็น center ของเพลงนี้ด้วยนะครับ ก็ เป็นใครไปไม่ได้นะครับ ไม่ได้ทำคลิปพูดถึงน้องมา นานและสักพักใหญ่ ๆ นานมากๆแล้วนะครับ ก็ มาจัดหนักจัดเต็มกันในวันนี้นะครับ ก็คือ ลืมบอกไปวันนี้เป็นวันดีๆด้วยนะครับ เป็นวันครบรอบวันเกิด อายุ 22 ปีของน้องสิตา สิตาธีระเดชสกุล สมาชิกรุ่นที่ 1 ของวง CGM48 นะครับ ที่ ต้องบอกว่า <coughs> น้องเนี่ย เฉิดฉายตั้งแต่ วันแรก ที่ยังไม่เปิดตัวด้วยซ้ำนะครับ แค่เดิน ออกมาอยู่ข้างเวทีคนก็ถ่ายรูปลงมาแล้วก็หวีดกันสนั่นแล้วนะครับ แล้วก็ ก็ต้องบอกว่าตลอดเส้นทางที่ผ่านมาเกือบจะ 6 ปีเต็มในฐานะไอดอลเนี่ย น้องสิตาก็ <coughs> สร้างความประทับใจ ให้แก่ทุกคนได้เสมอนะครับ ด้วยผลงานของน้องเนี่ยแหละด้วย นิสัยหรืออะไรต่างๆของน้องนะครับ ซึ่งผมก็คือ หนึ่งในนั้นที่รู้สึกประทับใจในตัวน้องมากเช่นกันนะครับ แล้วก็ <coughs> ต้องบอกว่า เนี่ย เพจผมเนี่ยมันเพิ่งจะเขียนบทความครบรอบ 2,000 ตอนไปได้ไม่กี่วันเนี่ยนะครับ ก็ <coughs> ต้องบอกว่าน้องสิตาก็เป็น ส่วนที่สำคัญส่วนหนึ่งเลยนะ ที่ทำให้แบบผมตัดสินใจที่ จะเขียนบทความถึงน้องๆ 48 Group แบบติดต่อกันทุกวันมาตลอดทำให้แบบแนวทางเพจของผมมันชัดเจนขึ้นนะครับ ก็ เรื่องของเรื่องมันมีอยู่ว่าตั้งแต่สมัยเกือบ 6 ปีที่แล้วนะครับ ที่ วง CGM48 เพิ่งเปิดตัวกันใหม่ๆ แล้วก็ น้องๆ CGM48 รุ่นที่ 1 เนี่ยก็เพิ่งได้รับการอนุญาตให้ไลฟ์ส่วนตัวของตัวเองได้หลังจากเดบิวต์นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็น้อง <coughs> สิตาเนี่ย ก็ ออกมาไลฟ์ในแอป I am เหมือนทุกคนนั่นแหละครับ แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่า ตอนนั้นเนี่ย <coughs> ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็จำถูกแหละเพราะว่าน้องก็บอกเองว่า น้องอ่ะไม่ชอบกล้วย มากๆนะครับซึ่งมันเป็นความชอบและความไม่ชอบส่วนตัวของน้องซึ่งก็ ไม่ควรจะไปว่าอะไรน้องนะครับแต่ประเด็นคือ อย่างว่านะครับวงสถานการณ์ของวงต้องบอกว่าของ 48 Group Thailand ในตอนนั้นเนี่ย คนตามมันเยอะมากๆครับแล้วมันก็จะมี ส่วนหนึ่งที่ไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้ที่ติดตามวงรักน้องเอ็นดูน้องถึงทุกวันนี้เนี่ยที่คอย เขาเรียกว่าคอยแซะคอยหาเรื่องคอยบูลลี่อยู่ตลอดเวลานะครับน้องสิตาตอนนั้นมาใหม่ๆยิ่งดังๆด้วยเนี่ย ก็ตกเป็นเป้าสายตาของคนพวกนี้แล้วก็เขาก็คอยหาเรื่องน้องนะครับพอรู้ว่าน้องไม่ชอบกล้วยเนี่ยตอนที่น้องมาไลฟ์ครั้งแรกเลยเนี่ยก็ ไม่แน่ใจว่าครั้งแรกหรือเปล่านะครับแต่ช่วงแรกๆนะครับก็จะมี <coughs> คน บ้าบอคอแตกส่งอีโมจิรูปกล้วยส่งให้น้องเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนน้อง ทนไม่ไหวตัดสินใจปิดไลฟ์ทันที นะครับซึ่งผมก็อยู่ในสถานการณ์ตอนนั้นด้วยผมก็รู้สึกว่าเฮ้ย ไม่ได้แล้วล่ะ ไม่ได้แล้วล่ะต้องทำอะไรสักอย่างนะครับคือ ผมตอนนั้นผมเริ่มเขียน ทำเพจใหม่ๆเขียนบทความใหม่ๆนะครับตอนแรกก็คือตอนของน้องสตางค์ว่าผมรู้สึกว่า อยากให้กำลังใจสตางค์ที่แบบทำงานเขาดาวมาก็หนักแล้วก็ กลับมาก็ยังไลฟ์อยู่นะครับแล้วก็วันต่อมาวันที่2มกราคมของสตางค์วันที่1มกราคม วันที่2มกราเนี่ยเป็นวันเกิดของน้องนิวซึ่งเป็นโอชิของผมผมรู้สึกว่าอยากเขียนอะไรดีๆให้น้องนะครับแล้วก็หลังจากนั้นผมรู้สึกว่า <coughs> พอแล้วล่ะไว้ว่างๆ ไว้มีอะไรน่าสนใจแล้วก็เขียนก็แล้วกันแต่ว่าพอเกิดเรื่องราวของน้องสิตาเรื่องนี้ขึ้นเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเฮ้ย ฉันอยู่ไม่ได้แล้วล่ะฉันต้องออกมาเขียนให้กำลังใจ น้องแล้วล่ะออกมาเขียนทวงสิทธิ์อันชอบธรรมของน้องแล้วแหละว่าไอ้การกระทำอย่างเงี้ยมันไม่ดีนะไม่ควรทำกับน้องนะครับก็ตัดสินใจเขียนบทความ ลง ส่งให้น้องทัน ก็เรียกว่าไม่ลงเพจทันทีนะครับก็ตอนนั้นเพจผมก็ไม่ได้ดังอะไรหรอกนะก็แบบ ก็อยากให้ ใครที่เข้ามาอ่านได้ฉุกคิดกันบ้างนะครับแล้วก็ มันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าเอ้ยถ้าผมทำให้น้องสิตาแล้วผมรู้สึกว่า เราน่าจะทำบทเขียนบทความเชิงนี้เชิงให้กำลังใจกัน เนี่ยให้น้องคนอื่นบ้างดีกว่าก็เลยเนี่ยครับ เลยเถิดมาถึงทุกวันนี้แหละ 2,000 กว่าตอนเรียบร้อยแล้วก็ต้องขอบคุณน้องสิตาด้วยที่ ทำให้แนวทางเพจผมมันชัดเจนมากๆมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ <coughs> อ่ะมา ว่ากันต่อนะครับเมื่อพูดถึงน้องสีตาเนี่ย ก็ต้องพูดถึง เรื่องราวในงาน General Election ครั้งล่าสุดนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วผมควรจะพูดตั้งนานแล้ว แต่ว่าเอามารวบยอดในวันนี้เลยทีเดียวก็แล้วกันนะครับ ก็ <coughs> ในงาน General Election ครั้งล่าสุดเนี่ย ถ้าใครมีโอกาสได้ดูถ่ายทอดสดหรือดูไลฟ์ในฮอเนี่ย ดูไลฟ์ในฮอคืออะไร ได้ดูสดๆในฮอนะครับ ก็จะจำได้นะครับ ว่าช่วง speech ของน้องสิตาเนี่ยมันสุดยอดจริงๆนะ คือแบบ โอ้โห ผมฟังแล้วแบบว้าวมากๆอ่ะ คือหลายเรื่องเลยที่น้องพูดแล้วมัน impact ต่อใจผมต่อใจหลายๆคนมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องที่น้องพูด <coughs> คือด้วยเรื่องสถานะของน้องอะนะ น้องคือตัวท็อปของวงอ่ะ คือน้องจะพูดอะไร น้องก็มีคนพร้อมที่จะเชื่ออยู่แล้ว น้องจะพูดอวยตัวเองเต็มที่อะไรก็ได้อยู่แล้ว แต่ว่าสิ่งที่น้องทำเลยคือไม่ได้อวยตัวเองเลยนะครับ น้องเลือกที่พูดอะไรที่มันเป็นประโยชน์ต่อสังคมมากกว่า เช่น การแบ่งเวลาในช่วง speech พูดที่มันมีไม่กี่นาทีเนี่ย พูดขอโทษ member ทุกคนที่น้องอาจจะเผลอไปเหยียบเท้าใครตอนเต้น หรือเผลอไปบังใครตอนเต้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ น้องก็ตัดสินใจเอาพื้นที่ตรงนี้พูด ซึ่งมันโอ้โห สุดยอดจริงๆนะ คือแบบ <coughs> อย่างเงี้ยแหละ อย่างนี้แหละ ถึงแม้แบบน้องจะไม่ตั้งใจแต่น้องก็รู้สึกว่าขอโทษก็ดีอะผมชอบเด็กแบบนี้มากๆนะครับ หรือว่าการที่น้องโชว์ความแข็งแกร่งที่จะโดนแฟนคลับกวนแค่ไหนอะไรยังไง แฟนคลับที่ไม่ดีนะ <coughs> น้องก็บอกว่าเสียใจด้วยนะคะ อะไรประมาณนะ ที่แบบตอนนี้สีตามีความสุขมาก อันนี้ก็ชอบนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็ที่น้องพูดว่าไอดอล <coughs> ไม่อยากให้ทุกเขาเรียกอะไรนะ คืออยากให้ทุกคนเนี่ยมีหาความสุขได้ตัวเอง โดยไม่ต้องใช้ไอดอลเป็นที่ยึดเหนี่ยว แต่ว่าถ้าทำไม่ได้ก็ขอให้ให้ติดตามวง CGM48 ให้ไอดอลเป็นที่ยึดเหนี่ยว สร้างความสุขจิตใจให้ตลอดไปนะ อะไรประมาณนี้ผมก็รู้สึกว่าน้องเขาก็พูดตรงดีนะ แล้วก็ไม่ได้แบบเขาเรียกว่าหักด้ามพร้าด้วยเข่าขวานผ่าซากเต็มที่น้องก็ยังเคารพในเรื่องของวัฒนธรรมไอดอลอยู่ดีเพราะน้องก็เกิดมาจากการเป็นไอดอลอย่างเงี้ยแต่ว่าน้องก็รู้ว่าไอความจริงแล้วเนี่ยการหาความสุขได้โดยตัวเองโดยไม่ต้องไปยึดเหนี่ยวกับใครมันก็เป็นเรื่องที่ดีที่สุดซึ่งผมฟังแล้วแบบจำได้เลยวันนั้นคือแบบยืน standing ovation ปรบมือให้น้องทันทีเลยอะไม่สนใจด้วยว่าอยากบังใครด้วยแต่ว่าข้างหลังผมก็ไม่น่าจะมีใครนั่งอยู่ตรงนั้นเนาะก็แบบโอ้รู้สึกแบบ <coughs> ดีใจมากๆนะครับ ก็ว่าแบบเฮ้ยสีตากล้าพูดอะไรอย่างเงี้ยประทับใจมากๆแล้วผมก็รู้สึกว่าใครจะว่าไงผมก็ไม่รู้นะใครจะว่าไงก็ไม่รู้แต่สำหรับในมุมมองผมว่าน้องสีตาเนี่ยเกิดมาเพื่อเป็นไอดอลแบบ 48 Group มากๆจริงๆนะครับน่าชื่นชมมากๆนะครับแล้วก็ถ้าพูดถึงน้องสีตาเนี่ยจะไม่พูดถึงเพลงเชียงใหม่106มันก็คงจะไม่ได้นะครับซึ่งผมเคย เขียนบทความบทความหนึ่งให้น้องสิตาไป ไม่แน่ใจว่าน้องสิตาได้อ่านหรือเปล่านะครับ เนื้อหาตอนนั้นก็คือไอ้เพลงเชียงใหม่ 106 ตอนนั้นเนี่ยมันออกมาได้ไม่นานเนี่ย ก็จะตรงกับจังหวะที่ <coughs> ทาคาคุระโมเอกะนะครับ อดีตสมาชิกรุ่นที่ 1 ของวง NGT 48 เนี่ย หรือที่เขาเป็น center เพลง Match Toki 315 Go You นะครับ แล้วก็ เป็นเพลงที่เป็นต้นฉบับของเพลงเชียงใหม่ 106 เนี่ยประกาศแกรดพอดีเนื่องจากปัญหาสุขภาพนะครับ ซึ่งผมก็ชอบทาคาคุระโมเอกะอยู่ นะครับผมตอนนั้นผมเศร้ามากๆนะแล้วผมก็เขียนบทความหนึ่งขึ้นมาเพื่อที่จะ บอกกับน้องสิตาว่าฝากให้ช่วยสานต่อช่วยรับช่วงเดินต่อเพลงนี้ให้มันยิ่งใหญ่ต่อไปด้วยนะ ซึ่งผมก็ไม่รู้หรอกว่าน้องสิตาอ่านหรือเปล่าแต่แบบภาพที่ผมเห็นทุกครั้งที่สิตาขึ้นแสดงเพลงเชียงใหม่ 106 ไม่ว่างานใหญ่งานเล็กงานย่อยงานอะไรก็ตามเนี่ย น้องเต็มที่กับเพลงนี้มากๆจริงๆแล้วผมมีความสุขทุกครั้งเลยที่ได้ดูสิตาเต้น เป็น center เพลงเชียงใหม่ 106 นะครับจะพยายามหาโอกาสไปดูสดๆให้ได้แบบ <coughs> มันสัมผัสได้เลยว่าน้องภูมิใจกับการได้เป็น center เพลงนี้มากๆจริงๆน้องเต็มที่เต็มร้อยกับเพลงนี้มากๆจริงๆนะครับ แล้วผมก็เชื่อว่า <coughs> ไม่ใช่แค่ผมคนเดียวเท่านั้นหรอกที่ภูมิใจในตัวน้องกับเพลงนี้นะครับผมก็มั่นใจว่า ทาคาคุระโมเอกะเองที่เขาเป็นต้นตำรับของเพลงนี้เขาก็คงภูมิใจในตัวน้องเช่นกันนะครับ ก็นั่นแหละ นะจ๊ะอ่ะมา วันเกิดปีนี้ของน้องสิตานะครับก็ ขอให้น้องสิตามีความสุขมากๆสมหวังทุกสิ่งที่อะไรก็สมปรารถนา ไม่ป่วยไม่เจ็บไม่ไข้ขอให้ มีงานดีๆเข้ามาเรื่อยๆขอให้หนูมีความสุขมากๆขอให้หนูได้สิ่งดีๆมีแต่คนดีๆมารักมาเอ็นหนูดูไปเยอะๆนะจ๊ะซึ่ง ตัวพี่เองเนี่ยก็ติดตามหนูมาตั้งแต่ เปิดหัวเลยแล้วก็ติดตามช่วงระหว่างทางมาตรงนี้เรื่อยๆแล้วก็ จะตามหนูต่อไปเรื่อยๆจนสุดเส้นทางการเป็นไอดอลแน่นอนแล้วก็ถ้าหนูจะไป เป็นอย่างอื่นหรืออะไรยังไงพี่ก็จะคอยเป็นกำลังใจให้หนูอยู่เสมอนะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ